น็อกอัพหนีออกมา
ไอ้เหี้ยสองคนนี้แม่งเข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ยไอ้เหี้ยเอ้ยเหี้ยเอ้ย
มันเรื่องจริงไงอีดอก
เออมึงไงวิเคราะห์เกมไม่ได้เว้ย
โอเค โอเคเดี๋ยวกูเงียบเดี๋ยวกูเงียบ
กาก
ทำลายเจมส์ว่ะ
ทีมมัน ใคร support วะ
อะไร
ลูลูอีกแล้วเหรอลูลูสามเกมมานะไม
เออก็เหมือนแกอะเดินได้กี่เกมแล้ว
ทุกคนมันเห่อะตัวใหม่อ่ะ
ติดไอเซนมาวะ
<coughs> ไม่ได้ติดไอเซนมาแต่ลูลูมันเป็นตัวที่เราเล่นแล้วเรามีความรู้สึกว่า เอ ดี ซี เราปลอดภัยสุดถึงแม้ว่าเราจะพาไปทัวร์นรกก็ตาม แบบเกือบตายห่าประมาณสามสี่เกมอะนึกออกไหมคือ
อ๋อ
ต้องไปถามไอ้นอนรออะนอนรอมันเกือบตายเพราะว่า เราประมาณสามสี่รอบอะแต่เราก็ทำมันชนะได้เพราะเรามีเกาะและก็
นอนรอนี่ใครวะ
สกิปปี้
อ๋อนอนรอเพื่อนเป๊ปอะนะ
อืมก็ที่เขาเล่นจนมือชักเอ้ยไม่ใช่
มือชาไม่ใช่มือชัก
เออ พูด
ไอ้มือเกย์ เย็ดเป็ด เย็ดฝั่งนู้นมีเชนด้วยเหรอเนี่ย
เยสเป็ด ดับเบิลเชน
โอเคฝั่งนู้นแม่งไม่มี support
เรา ยิ่งก็
support คือเฮียอะไรเนี่ยไม่มี
ใช้ไม่มี
เย็ดเค
ลีซินละมั้ง
พีที support ไปไปไม่ได้
เชน support ละมั้ง
เชนกับแอดอันเลนล่างไอ้พวกนี้มันเล่นไม่เป็นหรอกมั้ง
เล่นเอ้ยแต่เขาเคยเอาเชนไปเกียนใน rank มานะเล่นเชน support อะ ชนะรัวๆเลยอะอีอีฟิน
โอ้ย
กับบอล
เออบอล
อะไรกันพูดเลย
ก็เชนมันหลุดอะต่อเอง
เออเชนหลุดเออเออเชนหลุดเชนน่ากลัว
มันไม่ต้องหยิบก็ได้มันไม่ตัวหลุดอ่ะ
ไม่รู้ว่าอยากเล่น
ดูอย่างดูอย่างไอจีจี
ทำไมเลยโอปอ
อะไรวะ จี เจ จี เจ เอ็มเอ็ม
โอปอ
จี เอามูมูมาโดนน็อกคนแล้วตกเป็นขนมเลย
โอปอ เออเปล่า
ปอ ปอเก็บ สมัยไว้ไหมวะ
บัฟแรกอะทำไมไปเลยมันเจ็ดสี่สิบเปอร์แล้วเอ้ยสี่สิบวิแล้วอย่าไปเล่นแบบพวก
ฟัง มึงมึงมึงฟังไหมมึงฟังไหมเนี่ยอีดอก ไม่ฟังไม่ฟังก็นอนต่อยอะไรเงี้ย
เล่นยังกับพวกอยู่ซีซั่นสาม
พวกบอลนะฮะ
เออซีซั่นสามรู้ทำไมวะ
ไปว่าเขาคิม
บอลบอลบอลยังรู้เลยไอสัตว์พูดผิด
นี่นายว่าเราเหรอ
อะไรวะแล้วด่าโอปอลให้เหรอวะ ไอโอปอ
ก็นายบอกมันรู้เลย
มึงไม่รีบเอาบัฟคนละไอ้บ้าเดี๋ยวถ้าโดนเวทนะมึงถ้าโดนเวทนะมึงด่าพ่อ
โดนเวทกันจบ
เออ น่ะด้วยเล่นป่าไม่เป็นแล้วไม่ฟังกูเนี่ยเดี๋ยวกูเตะแม่งสักทีที่ไอ้ตัด
ใจเย็นๆ
แล้วมันจะเงียบทำเหี้ยอะไรมึงหลุดมึงปิดเผลอปิดไมค์ได้ไงไอ้งั่ง
อะไร
มึงก็อย่าไปว่าเขาเซ่ปล่อยเขาเล่นไปยังไงมึงมามึงก็ชนะอยู่แล้ว
กูโหดนะกูเข้ม ชนะเหี้ยอะไรเอทอกกูมันสายเข้มกูไม่แทงด้วยคอยดู
เย
เอาไปห็นึ่ง
ด
เดี๋ยวเราลูกแทงเอง
ดอก เอาไปเอาไปเชน
ไม่โป๊กได้ไหมเนี่ย
ตึกกูแทง โป๊ไปเลย
ดอกเอ้ย เจ็บนะอีดอก
ปู๊
อีดอกกูเจ็บ
รอมันมาใกล้ๆดิแล้วค่อยโป๊ก
กูเจ็บ
อ้าวไอ้เหี้ยออกป้อมไม่ได้
ไอ้เหี้ยแย่ง first blood กูนิสัยเย่
เชนหายว่ะ
หายหายหาย
ลีซิน
เอ้ยทำไมเชนไปอยู่ข้างบนวะ
ลีซินไม่อยู่ไง
ตายตัวแทนจ้าตายตัวแทนจ้า
ลีซินแม่ง ลีซินมัน top ไงแล้วแบบมันหลุดเว้ย กูมันแย่งเคนอ่ะ โอ้ซีเอสกล้าออกวะ เอ้าไม่จริง
เฮ้ยเฮ้ย
บวกเลยบวกเลย บวกมานี่ลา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 กมานี่
ค่ะ
เอาอีดอก
ขอบคุณค่ะ
ถอยมา รอมาก่อน ถอยไปก่อนถอยมาก่อนถอยมา ไปลากกันนะไปชาโดแดดชาโดแดดมาไปชาโดแดดมาไปเอ้ยไอโอปอ
ไอ้เหี้ยคลิป ระวังนะเวลคอร์ดหายเวลคอร์ดหาย
ไปดิไปก่อน
เดี๋ยวก่อนไม่มี ulti กูไม่กลัวเว้ย
ไปก่อนเลย
มันก็แค่ skill สามวิกเตอร์เท่านั้นแหละ
ตีให้ตายตีให้ตายเย็ดมากตีไม่ตายอีก
ทำไมชอบมานอนห้องนี้
เจอท่านเชนสุดหล่อท่านเชนมีบูเลสชิบหาย
รอก่อนทีม
พูดเลยว่าเชฟหาย
ทีมมึง
แจ็คหายแล้ว
หาดิ
เวลคอร์ดหายมันกลับมาแล้ว
เดินล้ำๆหน่อย
อะไรนะ
เดินล้ำๆหน้ามันหน่อยถ้าเกิดมันมาใกล้ๆก็เฮกแม่ง
เชี่ย
เขาเรียกโซนอะโซนเนี่ยมันมา
เจ็ดหา เอาบูเอาบูมาให้กูเอาบูเลสมาให้กูไอเช
ไอ้ดอกเอ้ย เต็มหน้า
เต็งมันไม่เล่นเอทอกนานไม่เข้มเลยไม่เข้มเลย
เวลคอร์ดไอปลาหมึกเก๋
ไม่ครอบ
จุ๊
ใช้อย่าใช้คำพูดกูได้ปะ
ก็กูจะใช้อ่ะกูชอบ
ถ้ากูไม่ให้ใช้อ่ะอีเหี้ย
กูจะใช้อ่ะ
กูไม่ให้อ่ะ
กูจะใช้อ่ะไอ้เหี้ย
กูไม่ให้อ่ะไอ้ตัด
พวกมึงนี่มันเก่งจริง
การ
เลยเหรอ
ไอ้สัตว์กูจะลาทิปจุ้งเหี้ยมีเลี้ยนแล้วเข้ม
อ๋อการการไม่ได้เป็นเกย์นี่เขาลืมไป
ใช่
หาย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 พวกมึงระวังตัวไว้ดีๆ แม่งมาแล้ว ไอ้เหี้ยหลังๆแม่งรู้มากแม่งหลบ skill กูได้ อืม อืม
เกลียด skill วอลเล่จริงเบย
อืม รอกูเวลหกก่อนเถอะ
ไอ้เชี่ยโดนแม่นเหลือเกิน
มันล้ำหน้าก็เฮกเหมือนเดิมอะ
ปู
โอเค
้
วันนั้นมี summoner คนหนึ่งได้กล่าวไว้ว่า
เชี่ย
เอาโปโลออกไปได้ไหม เดี๋ยวโปโลมันใบ้เรา เอ้ยเดี๋ยวโปโลมันแย่ง creep เรา มี summoner คนหนึ่งได้กล่าวไว้
ใครว่าโปโลไม่รู้จัก
แย่งคิวหรือแย่งคิว
แย่ง creep โปโลที่เวลาใส่โล่อะ
ไม่แย่งนะ
อ๋อ
ก็มันไม่แย่งไง มันมี summoner คนหนึ่งบอกเอาโปโลออกไป
รีทินมาแล้วเว้ย ระวังไว้
นั่งขำกันเลยทีเดียว
ใครอะ
ใครที่บอกอะเหรอ
รัดคีไม่
เออ
เป๊ป
เอาเฮ้ยแต่เป็นมันก็ยังเล่นดีวะ
เขาบอกว่า ลูลูเขาไม่รู้เขาพูดอะไรหรือเขาพูดจริงเขาบอกว่าลูลูมึงเอาโปโลออกไป
เป็นนี่คุกเกย์อยู่ในควยบอยใช่ไหม
เป็นเขาเป็นเกย์เหรอไม่เป็นหรอก
ฮ่าบูเลต
แต่ยิน
เป็นปะวะ
ฮ่าบูเลตฮ่าบูเลตบูเลตบูเลตฮ่า
แต่อยู่ในควยบอยนี่แน่นอน
อันนี้ต้องให้อากิระโตแถลงไขว่ะ เป็นป่ะ
ไม่รู้เว้ยไม่ได้เป็นหรอกแต่ มันชอบอยู่กับผู้หญิงนะ
เขาแค่เป็นผู้ชายเรียบร้อยเว้ย
แต่อยู่ในควยบอยชอบอยู่ด้วยนี่เอง
อะไรอะอะไรของหมาเป็นมาแจกคิวอะ
วูเลตเดอะด็อกเอาบึบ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 
What does the dog say?
ไอ้เหี้ยมึงดูมึงดูเสียเชนดิ
ไอ้ คิมก็เหมือนแบบที่มึงเล่นไวอ่ะ ที่เอสเคนทีมกูแม่งขี้หมาเลยนะเว้ยที่มันเจอที่เจอบัตรบูอ่ะ
อุ้ยเหี้ยตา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 ย
แม่งพูดจะออกสามเหลี่ยมเพชรแรกอ่ะ สัตว์เอ้ย เอา
เฮ้ย ไอ้เหี้ยโดนตีอัดหน้า
ไอ้เชี่ย
เอาเฮ้ยตายสัตว์ตึกตาย
เชนมันจะตายแล้วเพื่อนอ๋อเชนยังไม่เวลหกเนี่ยว่ะ
ปล่อยปล่อยปล่อยได้ป้อมได้เดี๋ยวค่อยได้ก็ได้
เป็นเวทต้องออกกันเวทครับอย่างนี้
เข้ามาดิมึงกระโดดเข้ามากูใบ้เลยอ่ะจริงๆ
อีดอกอีดอกแล้วก่อนมึงมึงไหนกูเดินไหนกูเจอหน้าอย่าเดินมาหากูนะกูล่องจริงไม่ต้องมาเดินหากูเดินหามึงเอง
ตายตรงเนี้ย
กูอะไรวะไอสัตว์ กูเห็นมึงแล้วอีหาน
มันวาร์ปลงมาว่ะ
ช่างแม่ง เรามาทำอะไรได้
มาทางนี้คิม
ไปไปทางนั้นหรอกไอ้บ้า
คิม
ไกลไปวะไม่อยากโดด
อะไรอะอะไรของมันวะอ้าวไอ้เหี้ย
อ๋อไม่ได้ให้โดนหรอก หมั่นไส้ส่วนบุคคล
อ้าว
สมนำหน้า
อุตส่าห์เข้ม อุตส่าห์หล่อโชว์หล่อปะล่ะ
มานาไม่มีอ่ะ
ดูดูของกูหน่อยคอยดูของหน่อยรอรอสักยี่สิบวิคอยดูของเฮีย เข้มเข้มเลย
เฮกไม่ทันว่ะจะได้
กูจะฟาร์มอย่างไว
นี่ดูของกู เก้านาที
บัตเตอร์เลยวะ ไม่รุนคิงอ่ะ
ไม่เอาอ่ะโดนคิงเอามาทำเฮียโดนไม่กูกูคือคือคือมันคือเชนเชนเชน
เยียเก้านาทีบัตรเทิร์ดโอ
มึงชอบ damage เหรอ่ะ
ไม่อยากได้รูนคิงอ่ะเอา
พี
damage ก่อน
อ๋อ
กูจะเอาโดดเลือดแดงหนักไง รูนคิงมันไม่มีเขาไม่มัน damage มันเบาไปไปไปเบาเบาเบา ไอ้เฮีย damage ต่างกันนะเท่าไหร่
โคตรเยอะ
ดูไอ้เชนไม่กล้าใกล้กูแล้ว
โอ้ยเหี้ย
เชนปอดเลย แอะ
อีกแล้วเหรอ
ด้วยวะคือมึงมึงไม่ต้องทำเข้มกลับบ้านก็ได้เดี๋ยว
อยากได้บูจุงเบยเชนเดี๋ยวมาลีดให้หน่อย
คือ
เฮ้ยไปเหอะไปเหอะ
หนึ่งแป๊บนึงแป๊บนึง โอ้วอวิกเล่นอย่างนี้ เป็นกูน่ะเมื่อกี้กูเข้าไปแล้วกูไม่รอหรอก
ไม่เสียเนี่ย
ไม่ใครเสียวะ อ๋อไม่โอปอเสีย
ถอยถอยถอย โอ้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  มันติดตัวเองเอ้ามันติดตัวเองดิ
อ้าวเหรอไม่เข้าตัวเองเหรอวะ
เออ มันไม่เข้าเข้ากูเนี่ยตัวกูเบลเล่เลย
<laughs> โทษวะ ไม่ได้อันติตัวเองอ่ะ
คือมันติดตัวเองเมื่อกี้น้องอัพได้คิวเลยนะเว้ย
กำเรากดผิดละมั้ง
โอ้ยอะไรอีอีปลาหมึกอีอีดอกอีดอกเอ้ยทำไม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 ครูทำไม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 
เอ้ยเอ้ยคิมมึงดู เทมึงดูเรื่องกูด้วย นะ ถ้าเกิดมึงจะอ้อมมามาก็ทักดีๆหน่อย
ก็เอาแม่งเลย
มึงมุดหวาดเป็น
เชี่ย
จ้า
ไหมเนี่ย
ไอ้กูหากูหาเบลกอนละเบลกอนไม่ยิงกันตีใส่หน้ากูกูดูเลือดสวนเลย
ช่วยด้วย
โอเคฮะ
ลุงนี้น่าจะรอให้เชียเชนแม่งมาก่อนจะได้ฆ่าแม่งอีกตัวหนึ่ง
กำกูมาช้าจริงด้วยวะ
เฮ้ยเอ้ยอย่าอย่าแย่งคลิปกูกลับป่าไปกลับป่าไป
เฮ้ยพวกมึงรีบดันเลนดิสัตว์ดูกูดิ
<laughs>
ดันกลางเอง
กูอาจจะแตกแล้วรอแป๊บนึง
อะไรกระแตกก็เรามากูช่วย
ไม่เอา
ทำไมวะกูอยากช่วย
สวัสดีทุกคน สวัสดี
สวัสดีเป๊ปนี่เห็นไหมเป๊ปมาพอดีเลย
ทำไง
ดี
เห็นไหม
พักแป๊บควยอยู่
ไอ้เหี้ยคิมป่าเวลไอ้เหี้ยท็อปเวลสี่พ่อมึงเถอะ
ทำไมวะตะท็อปโหดอ่ะ ฮ่าฮ่าฮ่ามึงตายมึงตาย
พ่อมึง เวลยังกว่ามิดอีกเหรอ รับไม่ได้
เอ็ม เอ็ม
กลับก่อน
อ่ะ
มึงดูดิกูเอาให้มึงดูดิ มึงลองอ่านดูไอ้เชี่ยแม่งกูฮา
หืม
ไอโอปอไปล่อมา
นะ
ยืนโบกไปเลยเอาเลย เอาเลยเอาเลย
อืมก็นั่งอยู่อ่ะ
กูเล่นยาโตะไม่มีคนร้องเฉยเฮีย บอกว่าตัวมันโกงเกินไอ้สัตว์แม่ง
ไอ้เหี้ยละคิม
ได้ขนาดนี้
โอ้ยเป็นล้านเป็นล้าน เอ้ย
ไก่ไง ไอ้กูไม่ร้องเลยตัว
กูว่ากูเล่นยาโตะไก่แล้วนะไอ้สัตว์
เฮ้ยจุ๊บปุ้ม
ทำตัวน่ากินแป๊บนะ
เออตอนนี้คือกูตังกูสองพันหกอ่ะ ตัดเก็บตังสามนาที สองพันหก
มีประเด็นมีประเด็นทางสังคม
ตายแล้ว
ฆ่ากูไม่ได้หรอกมันฆ่ากูไม่ได้หรอกนี่กูคืนชีพได้ฮ่าฮ่าฮ่า เย็ดอย่าอันตินะอย่านะเฮ้ยหยุดความคิดโง่ๆมึงเดี๋ยวนี้ไอ้โง่เกือบเสียเลยหนู
มาวะ
มัน skill หนึ่งไม่โดนกูมันทำเสียด
skill หนึ่งอ่ะ
เชิด
เจมไม่พอใจว่ะไอ้เหี้ยอยากฆ่ามัน
ก็ฆ่าแม่งเด้
ไม่พอใจว่ะไอ้เหี้ยมันทำร้าย
เดี๋ยวกูบวกเลยวะเอาบ้าปะ
อ่ะมันรู้ว่ากูอยู่นี่
อืม
กูบายเจม
เฮ้ยเฮียลีซิน
ซีซีไม่ห่วงมึงกลัวไหมวะมึงไม่ต้องกล้าน่ะ
นี่ไงสัตว์โอ้
มึงกล้าเองมึงยอมเก็บ skill สามไว้ขัดมัน กล้า จุงเบย จุงเบย
กูบั่นไส้คำนี้มึงตายไปซะไอ้ขานนั่นแหละไอ้เหี้ยตายตายตายไอ้เหี้ยไม่ตายไอ้เหี้ยไม่ไปตาย ตายดิเหี้ยตายตายฆ่าแม่งเลยเนี่ยเนี่ยยืนเปรี้ยวอยู่เนี่ยเอาแม่งดิ
สี่ตัว
อะอะไรเหรอเกิดอะไรขึ้น
โอ้กากจะเปลี่ยนแล้ว
แล้วเกิดอะไรขึ้น
แอดอันตีใส่หน้าแม่งเลย
มาไอ้ข้างกลางกูให้สาม
โอ้โอ้เกือบเสียแล้วเกือบเสียแล้วเกือบเสียแล้ว เกือบเสียแล้วเกือบเสียแล้วเกือบเสียแล้ว
กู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 สิบสองอะ
ไม่โดนกูหลอกหลบง่ายตาย
เจมเจมบอกเจมเจมเจมบอกเลยบอกเลยเจม เอาเอาเอาอีปลาหมึกโง่ดิ ชิบหาย
ไอ้สัตว์
มึงยังอัพป้อมไม่เสร็จอีกเหรอวะ
ชิบหายไอสัตว์โดนเชน
เชนกันหมด
เอาเพื่อนแต่ละคนไอ้เมเย็ด
แม่งมึงยังอัพป้อมไม่ได้เหรอวะ
มันกากไงเฮีย
ชิบหายเออ
กูรู้มึงเอาเสร็จไปตั้งนานแล้ว
อะไรวะ
จะเดินเข้ามาข้างใน
ลูลูแม่งไม่อยู่อะเอาฟัก
อะไรวะลูลูเพิ่งเกิดเดี๋ยวมันมีมีปัญหาอะไรเปล่ามีปัญหาอะไรเปล่าไม่ได้เล่น เอ พี ซี เลยนี่
ฮะ
ลูลูควอเตอร์คิวดิ
ไอสัตว์ เอท็อปมันไม่โอพีขนาดจะให้ห้าหนึ่งได้ไอสัตว์ซีซีมันมีเยอะเกิน
หลอกเอ้ย
ปล่อยเลย ปล่อยดิ
ไปทันละ
มามามาถ้าเกิดรู้ว่าไม่สามารถเดฟได้ก็ถอยไปเลยไม่ต้องเอาชีวิตไปแลกป้อม
โดดใส่หน้าแม่งเลย
เอาเลยเอามันดิกูกดอัดแล้วนะเอาเลยเอาเลยให้มันทอนมึงเลย โดนกูอีหาน
อือโอ้ยเอากูได้เคยวะ ช่างเถอะแต่กูดานด้วย
ฮัลโหล
เริ่มไม่อยากตามละกลัว
ฮัลโหลเป๊ป
มันก็แค่นั้นแหละ
จะจบยัง
เอา
สิบห้านาทีแป๊บเดียวแหละ
มึงก็แป๊บตลอดอะดิเบิร์ด
ไม่น่ารอดเลยวันเนี้ย
เฮ้ยเฮีย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยไม่น่ารอดเลย
มีรูนคิงจะไม่รอด
เชนแทงป้อมเชนแทงป้อม อือ อือ แล้วมึงไปไหนมาเนี่ย
ฮะกูเป็นฮอนมา
ชู ปูโอ้ย
นี่ก็แหลกจริง
ลีซินเอ้ยเฮียเฮียเฮีย เดินผิดทาง
ให้เราใช่ป้าจุบุ
โอ้
โอ้ยไม่ทันอ่ะขอโทษ
ไอ้เฮียแพ้วินโดว์เก้าห้าเหรอวะ
เดี๋ยว
กล้าเว้ย
คลิปหายแล้วครับผมไอ้
โอ้ยเฮีย
นี่
เฮ้ยกลางดันได้แล้ว
กันอยู่
จะเอาของผิดเลยแล้วยีรีเทิร์นไม่ได้ไอ้ห่าเนอะ
ถอยถอยถอย
ไอ้เฮียโดนพัดบ้าฟิชชั่นอ๋อ
แพ้วินโดว์เก้าห้า
Windows เก้าห้า
<laughs>
มันเป็น Windows ในอนาคต
เจอกู ไอ อี เมื่อไหร่มึงโดนกูเละแน่
หืมงอกไอ้
เออ ไอ อี Phantom
นะ
บอกแล้วกูเอาถอกสายเฟี้ยว
นี่ออกใครได้คิดเลยอะไรสัตว์
ได้ กูบินได้เออไฮด้าเออใช่ ไม่เอาออกบัตเทิร์สองกันดีกว่า
อยากได้บูอยากได้บูด่วน
เอามาแล้วนี่ไงเห็นรู้ๆเปล่า
แบบตบเอาแบบตบทีคอขาดอะไรเงี้ย
ฝั่งเราอะ
โอ้ยแม่งแม่งแม่งมาแม่ง
รู้ดีอ่ะแม่ง
สู้ดิ
เนาะ
พวกนายก็ออกกันไปเราดันคนเดียวไหวพวกนายก็ออนไปสิจ๊ะ
รอทีมมัน
โอ้อากิระ
โอ้ย
เชี่ย
สกิลดิอากิระอย่ายืนอย่าหนีอย่างเดียว
ช่วยเราหน่อยก็ได้
บอกเลยนะบอกเลยจังหวะนั้นอ่ะไม่ต้องถึงแล้ว เบลคอสอันตี โอ้พัดตามพิชันต่อหน้า
ไอ้เหี้ยตีจอหน้า
เออไอ้ซัด
นี่ไงล่ะ
ขี้ล้าไอ้สัตว์
กูไม่ได้ลาดเว้ยไปเปิดเปิดดู
ทีละ
damage เลย
โอ้โหย
ไอ้เหี้ยกดผิดไม่เป็นไรสโลว์จากวะเดี๋ยวสโลว์หมดเลย
โอ้ยเมื่อกี้ถ้าเกิดอติให้พี่เจมไม่ทันนะโอ้โหหลับแล้ว
ไอ้เหี้ยอาทอกโอ้ได้ไปถึงตรงโน้นเลยเนี่ย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอือหืออือหือ
อือหือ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 
ดูดิดูอาร์ตของโอพีดิอือหืออือหืออือหือ
อือหืออือหือ
แบบว่าโอ้โห
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมันก็เพชรได้คิวไปเลยอย่างเงี้ย
จิตเจี๊ยะ
ว่าตายแล้วล่ะ
อ่ะเอาเลย ไอ้สัส
ตายแล้วป้อมยิงไอ้เหี้ย
อ้าว
ทริปเปอร์เค
แล้วอยากบอกให้เอกูได้ไออีไอ้กูได้ไออี
ตกลงจะออกไอ้หนึ่งวัดเตอร์สองชิ้นเนี่ย
ไออีก่อน ไอสัตว์แม่งถ้าเมื่อกี้แบบครูดาวทันนะแม่งเฮ้ย
โอ้ยอยากได้บัวมีไหม
เอาตรงนี้ไม่มี
แม่งสตันกูอีห่าม
กลางหน้าเลย
นี่ลุมกูกี่ตัวเนี่ยสามตัวสี่ตัวห้าตัวไอ้เหี้ย ลุมกูห้ามาลุมกูห้าหนึ่งเลยนี่หว่า
นี่ ก็ใช่ไง สุดยอดว่ะเข้มวู้ฮู
อายิงมันการการมึงสู้ไม่ได้นะ
้
มึงสู้ไม่ได้ไอ้หมาเหี้ยเนี่ยตายการตายว่ะถ้ากูเป็นเบลคอสจะยืนตรงนี้แล้วกูจะยิงมึงเต็มเต็มอันติอ่ะไอ้โง่เดินโง่
อ่า
เป็นกูยิงอันติแล้วเนี่ย
โว้
มานามานาไม่มีมานา
โว้
ไอ้ให้มันให้มันให้มันหนีให้มันหนีกูมาแล้วให้มันหนี
โว้ แป๊บหนึ่งรอมันอยู่ เอ้ย
แล้วให้มันให้มันเสนอใส่มึง
นี่นี่ เร็วดิโอ้โหไอ้เหี้ย
นี่พระเอกมาแล้วโอ้โห เฮ้ยอะไรใครใครมา เว้ยแอดมา
กูไม่แอด
มามาโอ้ยไปช่วยเพื่อนเนี่ย
โอ้ตีแรกเลยว่ะ มันตีไม่เข้าเลยเหรอ
อืม
อันติสวะไอ้สัตว์เข้าแต่แต่คือกูรีเลือด ทำนั่นไว้ชาโดว์แดชไว้เร็ว
เอาเอาเอเนจีไม่พอครับ
ใช้เลยใช้เลยใช้เลย
เอา
ไอ้แม่เยี่ย
เช่นไก่เลยสัตว์
อืม ขอโทษที่ไก่นะครับ
ไม่ใช่เชนนี้เชนฝั่งนู้น
เออกระตากกระตาก
เอาเหรอ
เชนฝั่งนี้เล่นดีแล้ว
เออ
กระตาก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 
นี่
เฮ้ยไม่ได้เดี๋ยวด่าแล้วเดี๋ยวคนจะมาด่าเราอุ้ยเหี้ย
ไม่เราต้องทีมอย่างนี้
เย็ดเย็ดพระเจ้าปู
แปลว่าอะไรวะควยอะไร
เย็ดโอ้โหกลับบ้าน
ชาร์จแดดแป๊บอ้าวไม่โดน โอ้ยโอ้ย
ไปเลยหนีไปเลยหนีไปเลย
เอาวอยตาบเจาะแม่งหนัก
ไปแล้วเว้ย
ไปแล้ว
ไม่ให้กูไปว่ะ
<laughs>
ไม่ให้กูไปว่ะ นี่เล่นกวนตีนไว้เนี่ยนี่นี่
ฝั่งนู้นเขาบอกว่าถ้าเกิดมันไม่หลุดมันชนะมึงได้ชิวๆเอากิน
เออ
กระจอกไอ้เหี้ย
ๆเย้จริงๆชนะได้ชิวๆเหี้ยโคตรขี้โม้เลยไอเวลคอร์ด
เอาไปเราเราไปออกกันดีๆดีกว่าถ้าออกดีๆเนี่ยกูจะชโดแรงพลังให้ดู
ทิศทิศทิศเราด้วยไปด้วย
ควิกซิลเวอร์ศาสตร์ว่ะไอควิกซิลเวอร์แซด
อืม
บาลอนปะ
บาลอน
เอาบวนบวน
ไม่บูแล้ววันนี้บาลอน
บูเฮียบาลอนดิบูมันก็มีดอก
เอาเหรอกูมีบูเหรอ
วายเอ้ย
นี่ก็เอาแต่ห่วงบู
พอคอน
คอยเจมคอยเจมคอยคอยคอย ไปแทงดิลูลูไปแทงแทงกันดิเฮ้ยทำไมทำงั้นน่ะ
กดเดินผิดขอโทษ
ไม่
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
ไปเดินแทงดิเขาแต่เขาแทงมาโอ้ยถอยเลย
จุ๊บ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 
ให้การแทงเลย
จุ๊บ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 โอ้ยเหี้ยหลบ skill อย่างเมฟเฮ้ยช่วยด้วยเอ้
มาบาเลีย ของกูบาเลียไม่ตีกูอะไรวะ
ย เฮ้ยปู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 
จริงๆกูปล่อยไอ้ทอกโซโล่ได้นะไหม
ไม่มันต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้เออช่วยด้วย เออตายสักเถอะตาย ไอ้เหี้ย
เหี้ยของมึงเนี่ยอดบาลอนไปดิ
ไอ้เหี้ยพวกนี้ก็มารอสบายใจ
ก็เขาว่าบาลอนกันไอ้เหี้ย
เย้
กูไปบูเดี่ยวไง
แบบนึงเดี๋ยว
อยากโชว์เหมือน
กระจอก
เขาเรียกว่าโง่เขาไม่เรียกบูเดียวเราเรียกโง่
คิมบ้าง ไอ้เหี้ยคิมมึงก็มึงบูเดี่ยวได้กูก็ต้องบูได้บ้างเด
โอ้โห
อะไรวะ
มึงไม่เก่งขนาดมันเว้ย กับ
ไม่เกี่ยวอ่ะไอ้สัตว์
โอลลี่เว้ย
ตัวมึงก็แค่เทียบมึงมึงก็ออกมาแบบมันเรียกว่าบูเดี่ยวแล้วอะ
อ๋อตัวกูยังไม่ใหญ่พออะ
อุ้ยเดี๋ยวนี้ต้องมีวอร์มอกซันไฟอะไรอย่างงี้โธ่ ล้อเล่นนะ
เอามังกรมังกรมังกร
ไม่เอาเพราะมึงกาก
เอาให้หน่อยเอาให้หน่อยอย่าให้มันแตกนะตามนั้น แล้วทำไมกูไม่ได้บับบาลอนน่ะอีดอก
ตายไอ้โง่
โอ้ย
ฟาร์มอะไรอ่ะได้ละได้เวลาฟาร์ม
เครียด เครียด
ไปส่องบูแป๊บ
ทำไมพวกมึงมันเงียบบูกันจังวะ
เฮ้ยชุบ ไอ้สัตว์ไม่มี
โอ้
การใจเย็นการใจเย็น
เวลากูว่าใครเป็นนะถ้าจะเล่นเพียหน้า
นี่ไงไอ้ลูลูลอส
<laughs> รู้แล้ว
ไม่ไม่ไม่ ไม่หนูรู้ไม่ได้ร้านนะ
รู้รู้แค่ไม่ได้ตั้งใจ
หนูรู้แค่ใส่ skill สามเอง
เอาเหี้ยแล้ว มีคนตายมีคนตาย
กูโดนใส่หายไปคู่เลย
โอ้
อุ้ยลูลูอินฮิ
จบเกมอย่างสวยงาม
กลับบ้านดีกว่า
เชื่อแล้วช่วยเชื่อเชื่อเชื่อ
ลาก่อนสไลด์เมมโมรี่
ลูลูเธอหลบไม่ทันอ่ะ
ไม่ตายเย็ดเค อืมอาทอก
ไม่เป็นไร
น้ำมันบ้านเขาน้ำมันบ้านเขา
รออ้าวลืมขอโทษว่ะ
มึงจำผิดบ้านแล้วเพื่อนสงสัยจะเมาแล้วล่ะ
รู้ เออ
อย่าตามม
รอ
อยาก
า
มา
ไขว่ะแต่กูโดนจับแน่เลย
เฮ้ย นี่เน่
อ้าวไม่จับกูจับลูลู
นี่เน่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 
ลูลูทำไมเธอตัวเองแล้วอ่ะ
กดผิดอ่ะ
เอเนตเลยก็เอเนตอ่า
ฮัลโหลครับ โอเคครับ
ยิงมันนะดินาย
เฮ้ย
บ้านมัน นี่